บัดผัวเจ้าเด้ฉัน
ผัวเขาก็ปะเลย
เอ้าเป็นจะได้คือปะ
เพิ่นเตะเพิ่นตีแล้วก็
บ่
เอาไป
เออเออเออป้าโดนแหละ
เออโดนเติบนะ
นี่แหละเพิ่นว่าเนาะ
มั่งเฮือนแล้วแล้วก็ไป
โอ้แสดงว่าเฮือนกับมั่งจะโดนแล้วฉัน
เมื่อวัดปีแล้วนี่เด้ปีวังเดือนอันนี้เดือนเดือนหกนี่เด้
โอ้ก็เดี๋ยวหางลังมั่งไม่ไหม้มันมาดนี่
อืม
เออเออเออ อ๋อโถเนาะพี่น้องเนาะ โพดโพว่าต้นหุ่งพี่น้องเอ้ย สูงเจินเทินอยู่ให้กลัวต้นเผาโลดเนาะ แต่คือมีใบมีหยังออกหรือป้า ซ้ำกันกับต้นเผาโลดทุน อ้าโถฮอดอยู่บ่จักอ่า แปดเมตรหรือว่า อ่า เก้าเมตร สูงนะพี่น้องเนาะ แต่เบิ่งตาเป้านี่ เอาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ อ่าชวนน้องโมมาอ่าเคสใหม่เนาะอ่าที่น้องโมมาถ่าย อ่ามื้อเช้านี่แหละว่าซั่นเพราะว่ามื้อวานนี่เนาะเราเข้า อ่าไปหาน้องโมว่าซั่นเนาะ อ่าเข้าไปขอความช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย ฮะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ให้น้องโมพามาก่อนว่าซั่นเนาะบ่าวต้าเองก็ บ่มั่นใจว่าชื่อจังใดชื่อเอื้อยบางบ่หรือว่าชื่อเอื้อยบาง อ้าวเนาะโดยสบายดีจังใดบาดนี้คือนั่งผู้นั้นเจนี่ผู้นู้นเจนี่ผู้นี้เจนี่บาดนี้เนาะ อ่าโดยโดยอ่ะสบายดี
ไปเลย
โอ้เพิ่นนี่บ่โอ้สบายดี เออ เคยเห็นอยู่บ่เคยเห็นอยู่บ่
บ่เคยเห็นละ
เออใครอยู่ฉันแสดงว่าว่าบ่แม่นบ่เฮ็ดเลย เพราะว่า คนละคนเนาะอ่าที่ไปมื้อนั้นน่ะเพิ่นอยู่สนทางนั้นน้องโมอ่า เพิ่นขุดสร้างเองได้นั่นน่ะ อืมใช้เฮือนเพิ่นอยู่กันนี่บ่ โอ
เฮือนน้อง้เฮือนเองมั่งเลยดีจังเลย
ใช้อันเฮือนเฮือนเจ้ากี่จ้ะ
เฮือนเขาก็ได้เลย
เออเด้อเบิ่ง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 ขออนุญาตนี่นี่นี่ไมค์ก่อนเด้อ <laughs> ชื่อแม่บางแม่แม่บางบ่หรือแม่บาง
โดย เออ
เออ ใช้ใช้ใช้จะดินเจ้านะคือว่าชาวต้าว่าหน่อยเดียวว่า
ดินเขาก็ทางหลังนี่คอยมั่งเออ
นี่นี่เลย คาเบ้นี่
เออ
เล่าเข้าเรื่องเจ้าบ่
แล้วเขาน้อง
อื
เฮือนก็เฮือนน้อง
มยังมีแบบ
อยู่อยู่น้ำน้อง
อ่าโบราณโบราณอยู่เลยเนาะ เออมีเข้าอยู่บ่แม่นี่
มีก็บ่หลายลูกอะ
บ่ โอ้ ลมมานี่ห้วย
ลมมาก็ลม
เข้าสิบ่ออกงอกบ่นี่เนาะ โอ้
ยันบ่เรือได้ข่อยว่า
แต่ว่าฝนเอ่อชุ่มๆในออกงอกรถนี่
มีแน่เด็กน้อยก็นะ
อืมอืม
อืม
เราอยู่ผู้เดียวที่น้องโม เอ
อยู่ผู้เดียว
อเออ
ต้องใช้สัญญาณคือจ้างเป็นแท้บัด
สัญญาณบ่มีบ่ อยู่ผู้เดียวนี่บ่เจ้ากะ
อยู่ผู้เดียวนะ
เออ
ลูกก็เอาลูกเอาผัวมาเลยเขาก็หนีไปเงินลูกเงินผัวอะไรเขาอยู่ผู้เดียว
โดยโดยโดย
พื้นไผ่ก็ไปมีแต่หัวโคม
อ่า แต่หัวโคมนี่
แต่หัวโคมไม่ใช่เขามาเลย
เออ
เขามาแล้วก็
บ่อัน ได้ยินสาวต้าว่าเจ้านั่นมั่งเฮือดเนาะ
เออมั่งแล้วมันอยากล่มมาดิเมื่อเช้าก็ฮะ
เอ อ เออมั่งแลน ไม่อันตอกของลามันนั่นยังมียังพอปลูกได้อยู่บ่
เออพุกได้ก็เอาของน้องแล้วน้องว่าเอาโลดว่าคำโตที่ย่อใหม่เออโดย้
อันนี้นะอ่ะ โอ
คำที่ย่อเองกับคำที่คงมันเก่ามันก็อยู่ไผเขาจูเลย
ใช้อันอันนี้เราอันนี้เราวะ
จูหนึ่งเข่าเลย แม่น
โอ้ยบ่ได้ดอก ต้องใช้อันใหม่ไปเลย ถ้าคือตั้งก็สิตั้งอยู่อยู่นี่
ตั้งอยู่นี่แหละคำว่านะ
โอ้ โอ้แต่ว่าไม้เฮือนเรายาวได้นี่นะ
อืม
ขึงเนื้อก็ได้ไปตั้งนี่น่ะปวกตอมหมดแหละ
โย
บัดเจ้าของเฮือนเพิ่นไปใช้จ้ะ
เพิ่นไปรับจ้าง
โอ้กลางคืนน่ะเพิ่นมาบ่
เพิ่นไม่มาเลย
โอ
เพิ่นได้ชอบเขาแล้วงานเพิ่นได้จังมาแต่เอื้อยนอนทา
้ อืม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  เอาแล้วเจ้าอยู่ท่า
อืม
เออ บัดลูกของเจ้าก็มีลูกมีผัวอยู่อยู่ในบ้านนี่บ่
บ่อยู่บ้านอื่นผู้ใด
โอ้ก็เดียวอยู่นี่นะเนาะ
เมื่อแล
อ่าอยู่นี่แค่นี้ยังว่ามา อ่าส่งแรงส่งง่ายใช่ดอก
แลยามนั่นพูดกะหึงเขายังมาช่วงแกมเดือนเขามาเทื่อนึงเขามาโจบบางอย่างเขาเจ็บขับไข้นะ
อืมแสดงว่าไกลเลย
เขามาคอยเบิ่ง เขาก็เมื่อเมื่อคืนหนึ่งสองคืนแล้วเขาก็เมื่อ
อืมอืม ลูกจะคนก็ลูก
ลูกเขาชีคน
สี่คนมีครอบครัวบ่ได้ติ
มีครอบครัวหมดแล้ว
เออเออเอออยู่ผู้เดียวผู้ใดจะเฮ็ดให้เฮ็ดนาใช่ไหม
อยู่ผู้เดียวบ่มีแล้วก็ลูกแล้วผู้แล้วเขาจึงมาช่วยเฮ็ดไทย
เออมานอยู่บ่
เออปีหลังปีก็ได้ชิปปีได้เช้าลูกอ่ะเออ
<laughs> ให้ในแต่ปากเดียวกินพี่น้องเนาะแต่ว่า
อืมฝากเดียวกิน
อ่าหลายคนแล้วโอ้ยบ่กุ้มแล้ว
ถ้าว่ามันหมดก็ลูกชี้มาให้อย่างเถื่อ
เอออืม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 
มันเขาขึ้นแล้วเขามันทำได้คาหลุดคาเฮือกับพอเฮงเขาอ่ะ
เฮ็ดจังได๋ก็คือตัดสินใจไปหาน้องโม
ไปหาลองเบิ้งอยากให้หนุ่มน้องเห็ดเฮือนเห็ดชานให้พอได้อยู่
อืมคือจุดประสงค์เนาะ
เออ
เออถ้าว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยก็อยากได้เฮือนของเจ้าของ
อืมอยากให้เฮือนของเจ้าของ
อ่าเออบ่
นี่อยู่เฮือนน้องถือเขามาเขาก็อยู่นอนอยู่ในเกย
อืม อ่าบ่อะไรก็พอพอได้อยู่เฮือนเจ้าของนะเนาะอ่าจังสิน้อยสิใหญ่ก็
เออโดย
บ่ติบ่ว่าพี่น้องเอ้ยอ่าๆๆ
มีแค่นี้แต่ว่า
แต่ว่าเสาเด้จ้ะเสาเสาสิใช้ได้บ่เสานี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อขออนุญาตเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เช้าก็บ่มีเลย เช้านี่มันบ่ได้แล้วลูก
โอ้ ไม่วิกจำได้เนาะ
โดย
ไม่วิกซ้ำพี่น้องเอ้ยเฮือนเราก็ได้ โอ้ยเช้านี่บ่เป็นเอาแล้วเช้านี่ มันน่ะปวกกัดปวกเสาะบ่ล่ะ
อยู่
แต่อันนี้ก็สิเซแล้วนี่ก็
อยาก
เซแล้ว แต่ว่าไม้ยังหลายอยู่ไม้เราก็นี่ก็เนาะ
ไม้หืนเก่านี่เด้
อ่า โอ้นั่นห้องน้ำบ่นั่นน่ะ
ห้องน้ำเพิ่นช่วยว่าหั่นเด
เอ อ้
ช่วย
อ่าอ่า
ช่วงโครงการเขา
อื
พอได้เขาไปถ่ายสิหันเขาว่า
ม อืมอืมอืม เราก็อยากได้เฮือนไอซานคือหมู่พี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าอาศัยอยู่เฮือน อ่าเฮือนนอกเราก็ได้
เพิ่นน้อง
ดินนี่ปันกันแล้วบ่หรือว่า
ปั่นเดียวเลยดิเขาก็ปั่นคนตน
ผู้จักเม็ดอันนี้
อยู่จักแลเขาก็ค้าแล้วเดี๋ยวจักเม็ด
ใช้ใช้ใช้อันค่าค่าค่าได้จะลองซีมด้วยฮะ
นี่เด้นี่คำมือหนึ่งคนดีเด้
อ๋อปั่นดินให้เพิ่นก่อนให้น้องหมูเอา ค่านี่เลย
เออโดย
แล้วก็ไปหัวฮะ
เออ
โอ้ยเบิ่งก็ได้ขออนุญาตโยกมันก็ สิได้ โยกนี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าผู้ละเก้าเมตร อ่านตู้แม่มาย่ายแบ่แล้ว แบ่จะบ่ตู้ โอ้ยเนาะ อ่า มาหน่อยได้อนี่ เฮ็ดจังไดจะเฮาน้องโม หืม เฮ็ดได้มีข่าวดีบ่ บ่เนาะยันว่ามีข่าวดีมามามาพี่มานั่งใกล้ๆกันพี่ ยันว่ามีข่าวดีสมทบกันเนาะ
โอ้ย อยู่
ผู้หนึ่งได้อ่ะไม้นี่ผู้หนึ่งได้ไม้นั่นก็ใครอยู่ได้เว้ย
บ่มีแล้วลูกอ่ะ
บ่มี
อืม
สีแอมบ่มุมไม่วิกคือเก่าเด้ซั่น
ไม่วิกก็มันก็ดอกมาแล้วลูกเอ้ย
เออไม่วิกกระดอกบ่ได้ติ
อืม
เออเนาะ พี่น้อง ถือว่าอยู่หน้าแพกนี่ยังหลายครอบครัวอยู่ได้จากที่น้องโมวาเนาะ
โดย
อ่าอันบ้านหน้าแพกน้อยเนี่ยควมไปทางไหน
มันเอาผงไว้
เอ่
ความห่วยมาพุ่นแล้ว
อลงไปพูด
โดย
อืม
นี่หน้าแพกใหญ่พี่น้องเนาะ
แม่ใหญ่
อ่า บาวต้านั้น คิดว่าบางอยู่พุ่นเพราะว่าเอื้อยบางอยู่พุ่นก็มีนะ อ่าเอื้อยเอื้อยบางอยู่พุ่นก็มี หรือว่า หรือว่าโบแมนบ่
บ่
บ่แม่นบาง
หรือว่าน้องบิ้งน้องบางบ่
แม่น
บาง วิ่งบาง
น้องบิ้งน้องบางแต่ว่าก็คือว่าเคยคุ้นๆอยู่นะเนาะบ่เห็นเนาะ อ่ะ
บ่ย้านเราไปขายอยู่กกจิกบ่
เออ
นั่นแหละเนาะย้านแบบว่าเห็นกันขายอยู่กกจิก
เนาะ เออยันยันผู้อยู่ก็กิ๊กอะเนาะ
โดยสิไปรวมกันอยู่หั้นน่ะ
เออ เออเออเออ
ก็สิแบบว่าแม่มาเห็นบ่ซี้นะ
เอ
มานี่
อเจ้าเคยไปขายบ่เฮ็ดแถวกิ๊กบ่เคยไปทับ
ว่าอยู่ทางถนนนี่แหละ
อืม
บ่
อื
ไม่ไป
บ่แม่นแล้วเดี๋ยวนี้
ม
บ่แต่เก่าก็ไม่ไป
อ่า
อ๋อ
น้อยๆนี่ไข่หมูแดงนี่น้อยหาต้อยไข่หมูแดงอุ้ยเซลซะ
มันเราเคยเห็นหั้นนะ
อืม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 
บ่ไปไม่ชูไปดอก
บัดผัวเจ้าเด้ฉัน
ผัวเขาก็ปะเลย
อืม
เอ้าเป็นจะได้คือปะ
เพิ่นตีเพิ่นตีแล้วเขาก็
บ่
เอาไป
เอ อเออเออป้าโดนแหละ
โอ้โดนเติบละ
นี่แหละเพิ่นว่าเนาะ
มั่งเฮือนแล้วแล้วก็ไป
โอ้แสดงว่าเฮือนก็มั่งแต่โดนแล้วฉัน
เมื่อวันปีแล้วนี่เด้ปีวังเดือนอันนี้เดือนเดือนหกนี่เด้
โอ้ก็เดี๋ยวหางลังมั่งไม่ไหม้มันมาดนี่
อืม
เออเออเออ
เพิ่งเดือนหกนี่แหละเพิ่นมั่งเพิ่นก็เดือนืหกเพิ่นก็หนี
อ ม อืม
หนี
คนบ้านเดียวนี่บ่
บ่ผู้ทั้งตะแขกผู้
โอ้ไก่นี่ฉัน เที่ยวสายนิ่งสายเน่นเนาะ โพดโพไปพ่อกันอยู่เฉยนะ
โดย ไปปลูกยาหาเงินนี่แหละทุกข์ยากของหมองแล้วก็ไปแหละ
เออ อืมอืม
ผัวกุ๊กก็หันมันตายแล้วตายนอนเลย
โอ้มีสองผัวแล้วจ้ะ
โดย
อ๋อ
ผัวตายโตมีกับลูกอ่ะนี่เอายังไม่หึง
โอ้ยยังอันอันผัวใหม่ยังบ่ทันมีลูก
ยัง
อ๋ออืมอืมอืม ก็แล้วเนาะอ่า ผู้มาถ่ายชุดแรกแต่อยากให้ได้เนาะพี่น้องเนาะชุดแรกแต่อยากให้ได้อยู่คือจุดประสงค์ของแม่แล้วก็ ที่ไปขอความช่วยเหลือจากน้องโมเนาะก็ อ่าอยากได้เฮือนเนาะพี่น้องเนาะพ่อบอลอยากได้แล้วนะ อ่าอยากได้เฮือน
โดย
อ่าเพราะว่าบ่มีเฮือนของเจ้าของ
อยากได้แล้วอยากมีบ่อนอยู่
อ่า อันนี้ก็แมนอยู่ว่าตอนนี้ยังอยู่ได้เนาะ ในอนาคตพี่น้องเนาะถ้าว่าน้องมาบัดนี้เพิ่นก็ลูกเต้าเพิ่นเนาะอ่าครอบครัวไปครอบครัวมันมันก็สิบ่สะดวก
โดย โดย
ก็แม่นความเราอยู่อ่าแม่นความเราอยู่พี่น้อง แต่ว่าไม่แหละ ไม่นี่สรุปแล้วไม่นี่ถ้าว่าคือเจ้ามี องค์การที่เฮ็ดก่อนก็แม่นเจ้าเอาก่อนได้บ่เนี่ย
ได้
เออ
เอาโลดน้องว่าคำว่าตุที่ย่อได้แหละเอาว่ะ
ไม่มีเนี่ย เอาซื่อๆบ่หรือว่าเอาซื้อเอา
เอาชื่อๆแล้วน้องให้
โอ้เนาะ หน่อยมีหลายเติบเด้เนาะน้องหมูเนาะซั่นนี่เนาะคือถ้าเฮามีอัน อ่าเงินมีหยังอ่าจ้างสร้างจ้างหยังขึ้นมาตั้งมาหยังนี่ห้วย ค่อนข้างว่า ห้วยเติบหนึงเด้นี่
ไม้เส้นก็เกือบอยากพอพู้นแหล้ว
พอหมดแล้ว
แถมมันยาวอีกเนาะโอ้โหได้ตัดครึ่งพูนี่ฮะ
ไม้ไม้เหือนเก่าแน่
ปอ โอ้บอกว่าพ่อเลยจักนี่ เด้อสินับเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามสิบหกโตเลยเบิ่งดีกว่า ว่ายันพ่ออยู่
ไม้ลำหนึ่ง
ไม้ลำเดียวบ่ตู้
โดย
ปื๊ดโธ่ <laughs> ไม้หยังอันนี้เนาะ
ไม้ไม้ม่วง
ฮะ
ไม้ม่วง
ไม้ม่วง
วันนี้บ่แม่นไม้ม่วงไม้หังแต่ตัวไม้เฮือนเก่าเด้
อืม ยันเด็กพ่ออยู่แต่ว่าเฮ็ดเฮือนน้อยได้
เออคันธรรมดาสามัญได้อยู่
เสาสามสิบกว่าเซนเลย
บ่พอน้อยนึงกันหน่อยเฮ็ดเฮือนไม้เฮือนหยังธรรมดา
อ่า แต่ว่า โอ้เฮือนไม้ก็เห็นบ่อันเฮือนเขาน้องเอ็ดนะป๊าดโธ่งามเลย ตุ้งต้องอยู่จะเฮ็ดถึกสูตรมัน <laughs>
ได้เพิ่มอยู่ก็เล็กน้อยคันบ่พอ
อืม ว่าว่าบ่แน่ได้เนาะ
แม่นก็เฮ็ดใหญ่ก็บ่ได้พอดีดินเราเด้เอาเจาะอยู่หั้นเด้
อืม สิประมาณ อ่า สี่เมตร สี่เมตรพอดี สี่เมตรเฮ็ดห้องห้องเฮ็ดห้องนี่อ่าสองเมตรห้าสิบเกยมันออกมา อ่าเกยมันออกมานี่ก็เอาประมาณ สามเมตร
โดย
บ่แล้วเฮ้ยสองเมตรคือกันเนาะสองสองเมตร
แล้วก็
อ่าสองเมตรปลายๆ สิประมาณสี่เมตรหาห้าเมตรนี่นะเฮือนผู้ดี อ่าถ้ามันยาวเกินไปก็ใส่ค่าใส่อย่างนี้ยากเด้ แต่ก็ยาวลงไปพี่ติ
ยาวลงไปแล้วหัวทั่วไปแล้ว
โอ้ยาวลงไปนี่ ปั่นกันจะพูดนี่นะ
อยู่ชงพูดพูด
โอ้ ค่าโอ้แล้วก็ค่านี่นะเนาะ
แต่ข้านี่นี่ข้าหัวกันเอาไปจะเล่าเขาฮะ
ค่าหัวไปนี่ อืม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  อืม แล้วจะได้ยังกินแรงมื้อนี่
เจ๊กระปู
เอาแล้วของแซ่บได้นะ <laughs> ลวกอ่าดอกประกาศซ้อมใช่เดี๋ยวปื้ยคักปันยัง
บ่มีแล้วลูก
อืมอืมอืม
เขาประกาศกับแบบปลูก
อ่าอ่าเราอยู่ผู้เดียวเรา
ผู้เดียว
อ่ากินไปเนาะ
เคิมเขา
อืมอืม อ่ามีหยังก็บอกกับอ่าน้องหมูถ่าเด้อเดี๋ยวไปรถก่อนเนาะ
โดย
อ่ามาอ่ามาเอา เดี๋ยวไปเอาอันนี้มาให้เราเออโทษแล้วบ่เป็นหยังดอกอ่าอ่า
ถอดออกหรือเปล่า
ไปเอาอันนี้มาให้เราก่อนพี่น้องเนาะ
แล้วมันแตกจะได้เนาะ
<laughs> เอาเนาะพี่น้องได้มาเห็นแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเห็นแต่อ้ายเพิ่นส่งคลิปอ่าให้เบิ่งพี่น้องเลยว่า ไปเบิ่งแน่ว่าซั่นเนาะน้องหมูเราอ่าบอกให้มาว่าซั่น อ่า วัฒนาบ่ <laughs> จากที่น้องหมูว่าอยู่บ้านนาแพกน้อยเนาะอยู่บ้านนาแพกน้อยก็หลายเนาะพี่น้องเนาะหลายคนเดียว ทางนี้ทางนั้นก็ อ่าขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิว่าจังใด บ่าวตาก็อ่า มาเบิกมาเห็นเนาะแล้วก็อ่าถ่ายคลิปเนาะเป็นกระบอกเสียง ให้กับอ่าผู้ที่ว่าเพิ่นอยากอ่าสุดช่วยเพิ่นอยากทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวชีวิตของเราก็ อ่าถือว่า ปะกับลูกกับผัวเนาะอ่า มีผัวสองคนผัวคนที่หนึ่งนั่น อ่าเสียไปซั่นเนาะนอนเลย ลูกเต้าลูกสี่คนเราอ่ะ มีอย่างเนาะเบิ่งตอนเรานี่ บ่ตาก็บ่ได้ซื้ออ่าแนวอยู่แนวกินเนาะกินรถพี่น้องเลยได้แต่ อ่าข้าวต้มขนมเนาะ เพราะว่าส่วนหลายก็ มาหาอ่าแต่เขาอันน้องๆเพิ่นพี่น้องเนาะ เขามาบ้านนาแพกดุอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้คอยอ่าเข้ามาทางในบ้านเลิกๆทางนี้ได้พี่น้องเนาะ อ่า แนมเข้าไปทางพุ่นนะยัง มีบ้านมีเฮือนหลังน้อยหลังเก่า หลายอยู่พี่น้องเนาะกระต๊อกกระแต๊บ ต้นมะฮุ่งเจ้าว่าฮอดแล้วจักสิบปีนี่
หุ่มเขา
ฮะ
หุ่มเขา
เจ้าว่าฮอดแล้วจักสิบปีฮะวะเนาะ ฮอดบ่
มันเนี่ยนี่มุงไม้คือบ่
อ๋อ
มุง
ฝนตกมาบ่หัวบดบ่นี่
ไม้ยันบ่คำติ
โดย
แนมขึ้นไปยังบ่ได้คำกับดาวสลืออยู่นะ
โอ้แน่นอนนะแบบว่าลมสิงแฮงยันหลังคาไป
เอ อ
ครบเลย
เออ
อ่าอ่าอ่า เบิ่งเบิ่งเนาะ เนาะมันก็
ลูกก็ ไปเพราะลูกนะ
อืม เพิ่นบ่ได้ไปหาเงินจักคนบ่
บ่
โอ้ยันว่าเนาะ
นี่ลูกคนผัวมั้ง
เฮ็ดแบบง่ายๆเด้อห้องน้ำเรา
ได้ไปหาโจ โจนี่เป็นเจ้านะ เรากินหมากระเบิดน้อยแล้วได้
<laughs> หมอมาเจอมาน้องโม ฮะ <laughs> กินกินชมมาตำกล้วยไหมไหมเนาะ ก็หยอกเด้อเนาะพี่น้อง
อยากมาซื้อเรา
อืม
เออ
ใช่
เออแม่น เออ มันมันเป็นแบบนั้นน่ะแม่น
เออ
มันคือสิได้
ก็คือสิประมาณนี้บ่จักตวงเขาเว้า
ใช่
เอออันอยู่บ้านนั่นบ่
เอาอันอันอันนี้ก็ เพิ่นเพิ่นอยู่อยู่บ่นี่ก็
อยู่
เออ เนาะ
นั่นนั่นได้ใน อยู่ในใน
เออ
เป็นได้เป็น
บ่มันบ่แม่นเขาก็เจ้าใส่อันนั้นไว้ซื่อ
คน
อ
มันบ่เต็ม
ืม
เต็ม
โอ
บ่ก็เดียวว่า
้ เอาแล้วเป็นอะไรน่ะ
เป็นบ้าเป็นหัวแล้วลูกอ่ะ
เอ
เออเนาะ
อ
เต็มเลยเลยเด้
เอาเอา อยู่ได้ซั่น
กินมากอร่อยหลายโพดเนาะ
กินจักแล้วลูกเออ
ของฝากต้นก็มีแต่ของเด็กน้อยนะ
โดย
โอ้ยเด็กน้อย
อ่า
ขอบคุณจ้า
ผู้เฒ่าก็กินได้
เออเพราะว่าส่วนหลายก็บ่ได้เข้าไปหาผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดจังใดซะเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
ยังสิมีดอกบัดได้มา
เอาสาธุเนาะอ่า
โอ้ยถ้าเบิ่งกว่านี้
จังหน่อยอ่าเมื่อนี่ว่าอ้าวน้องโมว่าซั่นเนาะ อ่า ไปอันช่วยสร้างอันเฮือนให้ แม่ใหญ่บางนี่เด้อว่าซั่น
โดย
บางเว้นบาง
ฮะแม่ใหญ่บางอันดี
บางบาง บางบ่นานะ
เออ เว้าบ่แน่ได้พี่น้องเนาะ เอาเอา
เป็นลูก
เออบ่ก็บ่ว่าดอกเนาะ <laughs> ซำนี้แหละ เพราะว่าทำว่ามีหลายคนเนาะอ้ายเพิ่นว่าเข้ามาพี่น้องเนาะอ่าก็เป็นการดีเพิ่นว่า อ่าเพิ่นว่าเข้าไปในเด้อเนาะเห็นน้องโมเอาลงมื้อเช้านี่รถบ่
เมื่อวานนี่ก็เอาลงตอนเราไปหาเราเดะ
มื้อวานนี่บ่ เอออ่าๆบ่ต้าว่าพายอ้ายอยู่บ้านนาแพกว่าซั่น มีอยู่ว่าซั่นเค็ดอันไม้น้องโมหั่นว่าซั่นเอาเอาเดี๋ยวสิชวนน้องโมเพิ่นไปเบิ่งเด้อซั่นว่า อ่า ผัวคนแรกบัดเสีย ผัวคนที่สองบัดเอ้า
ปะ
อ่าบ่เป็นมึงเป็นกูน่ะเนาะแม่เนาะ
โดย
เออ เห็นว่าคืออัน มันยามมาอยากให้กันรถผ่ามือปั้วใช่คือน้องเอ็ดนี่ อ่า แต่ว่ากลับคืนมาเดตีนั่นกันเนาะ อ่า บ่คืออยากได้ไหมแน่บ่
บ่
เออให้น้องโมหาให้นี่
บ่อยากได้
เป็นจังได
นั่นเป็นตี
ยายเพิ่นตี
โดย
ตีก็ตีคืนแล้ว
ตีบ่แพ้
โว้วเนาะก็หาผู้จะจ้อย เฮ้อบัดเดียวก็ง่ายทวนแต่ว่าผู้จ้อยบัดซอยเฮ็ดเฮือนบ่ได้อีกเด้เนาะ
โดย เขาบ่ได้แล้วคนจ่อยล่ะ
<laughs>
เอา
โย่
นั่นแหละ
ว่าว่าแล้วก็เจ้าฮอดแล้วบ่อ่ะสี่สิบปี
โดย
ยันว่าคนอันทางเฮาแหละแบบว่าทุกเวียกหั้นนะยันยันว่านี่ เบิ่ง
ทุกข์และลูกมีผู้เฮ็ด
เอ่อเบิ่งเพิ่นๆนี่ห้วยแต่ว่าสิอยู่ในละลาว สามสิบแก่ๆนี่จักเนาะน้องหมูหรือว่าฮอดบ่สี่สิบเด้อ
จักเราก็เบิ่งบ่ออก
ฮะ ยันว่าน้องหมูคนในบ้านนี่เนาะ
<coughs> เตย
จื้ออยู่บ่จื้ออยู่บ่
จื้อแหละ
จักปีจักปี
นอายุขอหมออยู่ในใบธรรมนูญสามนาสามชี
อืม อยู่ในระหว่างสามสิบแก่เนี่ยว่าคนบ้านเฮาแหละเฮา อ่าถูกเวียกเนาะอ่าเห็นบ่อันเพิ่นมาแต่ต่างประเทศเพิ่นว่าโอ้
อย่าไปเว้าไกลว่าเรานี่สาวต้นต้นนี่
อ่า <laughs> เอ
<laughs> อายุนี่คือ เบิ่งหน้าตาทำสามสิบปลายแล้ว
อ คือคือน้องหมูกับ ผ่าตัดผ่าหยังมาเด้เนาะมันก็สิให้คือผู้สาวแบบบ่เป็นหยังมันก็นี่แหละดีแล้วทำนี่เนาะ
โดย
อ่า ตะกี้โอ้ย กั้นใจนำผู้แล้วหมอนัดบัดนั้นบัดนี้ป้าโธ่เนาะ
โดย
เพื่อสิได้อันผ่าตัดบ่แห้งบ่เนาะมันแตกมันหยังก่อนนี่ปุ้ย อ่าเอาเว้ามาพี่น้องเว้ามาคนขี้ลุก มันผ่านมาแล้วก่อนมันนี่
ผ่านมาแล้วบ่จักความบ้าวเลย
อืม อืม สิได้ดอกตู้ไว้เว้ากำลังใจสิแล้วเอิ้นตู้ไว้ก่อนเนาะ
โดย
เออเอิ้นตู้ไว้ก่อน แม่แม่บางชื่อเพิ่นพี่น้องเนาะแม่บาง ลูกสี่คน อาศัยอยู่ผู้เดียวตอนนี้
ลูกชีอยู่ผู้เดียวเขามากอ่ะเขาก็บางปีเขาก็มา
อืมอืมอืม
ปีก็ไปมาลูกอยู่ผู้เดียวแล้วนี่
เอาหลานแล้วมาอยู่น้ำ
ที่เอาลานแล้ววันเดือนสี่เขาที่ลงมาชงใคร
อืมเพิ่นสิมาโชคหลานบัดนี้กักเป็นบัดนี้เป็นยายเฒ่าเลี้ยงหลานแล้วบัด
โดย
เออ
พอเป็นหมู่อ่ะ พอได้ปากได้เว้าคะแน่อยู่ผู้เดียวเลย
สำขาด สำขาดหัวหน้าเสาหลักครอบครัวแล้วมันมันก็อยากลำบากอยู่พี่น้องเนาะบัดนี้ถ้าว่ามีเสาหลักครอบครัวแต่ว่าถ้าบ่เป็นมึงเป็นกูก็บ่อยากปานใดแล้วเนาะ เออถ้าว่ามีผู้ชายนี่มันก็สิอีกแบบนึงนะ อ่าเฮ็ดอ่าเฮือนเฮ็ดชานก็สิใครแน่ ผู้หญิงนี่ก็เก่งอยู่เนาะก็บ่แม่นพม่าพี่น้องก็เก่งแบบไผแบบมัน
แม่
อ่ามีความสามารถแบบไผแบบมันเนาะ
โดย
อ่า
น้ำไหนก็ห้ามเองเลย
ใช้ไปตักอยู่ใช้น้ำ
ตักน้ำชางน้ำเขาเลย ห้ามเอาเลยลูก
เอ่อกินน้ำทางนี่
น้ำชาง
เอ่อ น้ำสร้างบาดาลมายังเราก็บ่ทันมีดอกพี่น้องเนาะ
โดยคืนไผก็บ่มีแล้วไปหาฉากเป็นหมู่หมู่ไผบ่คง
อืมไฟโซลาร์เซลล์
ใจเพิ่นดีเพิ่นก็ให้ฉากใจเพิ่นให้ก็บ่ฉากแล้วลูก
อ่าโอ้เนาะของหมูเฮ้ย
ยอมมาเล่นมื้อเช้ามื้อแลงแล้วก็
อ่า ปูนไปขอสามน้องหมูพุ่นเด้อ
ยามกินข้าวแล้วก็
<laughs> น้องหมูบ่ให้น้องหมู
ยามกินข้าวแล้วก็ได้อยากกินแล้วก็มอน
ไปสาบโลด
<laughs> แต่ไก่ก็ได้เนาะ <laughs> เอามารีบๆพี่น้องเอ้ย อ่าๆได้ไฟโซลาร์เซลล์นี่ก็ห้อยคักแล้ว
บ่มีเลย
โอ้มีเนาะ ติไปแล้วพี่น้อง จังไดน้องหมูอ่าบ่ได้ถ่ายบ่
บ่ได้ถ่ายดอกมื้อหน้าก่อนค่ำแล้ว
เอ้า มื้อหน้าก่อนโอ้จะได้ใช้บ่เวียดเด้ หืมมาเบิ่งน้ำกันซื่อเนาะมื้อนี้เนาะอืมอืมอืม
อ่าเพราะว่ามันค่ำเลยนะเพื่อนี่ยันมันเนาะ
อ่าอ่าเอาเอาซั่น
เพื่อเมื่อเพื่อมานะ
อ่าเบิ่งส้มเป็นกำลังแรงใจให้เราเด้อพี่น้องเด้อเนาะแล้วก็
โอ้ยอีบุญเนาะก็มีข่าวดีแหละ
อ่าถ้าว่าเป็นไปได้ก็ เอาเนาะ เบิ่ง จะขี้เทียบใส่กับเพื่อนไผพี่น้องเอ้ย ว่าเฉพาะเพื่อน อันสาวจ้าแล้วบักง่ายนึง เพราะว่าเดินแล้วนี่มันบ่ได้กว้างนะบ่ได้กว้างหรอก
ว่างชุดอยู่แล้วลูกไม่
โอ้แต่ ย่านบัดเสียวเฮ็ดอีหลีบัดชื่อใดไปฉันบ่จักแล้ว
บ่เละบ่ชื่อดอก
บ่ชื่อดอกเนาะเออใครแน่ฉัน
โดย
บ่แม่นไม้แข็งเด้ไม้ม่วง
<laughs> ป้าไปโดนไม่ได้เนาะ
อืม
ถึงน้ำถึงหยังกระดอกแล้ว
มันดอกไว้ไม้ม่วงน่ะ
ดอก
แม่นแม่นแม่น
กับหนึ่งมาไม้บ่แม่นเป็นราคาเพิ่นเลยให้กันถ้าเป็นราคานี่ก็คือ
มะม่วงก็ชอ
อืม <laughs> เออ
สิบ่ให้ นี่ไม้ม่วงมันก็สิเบาแหน่
อืมอืมอืม อย่างอื่นอย่างอื่นก็บ่ได้จำเป็นปานใดแม่นบ่แม่
แม่น
เฮือนนี่เนาะ
โดย
อ่าหลักๆก็คือเฮือนพี่น้องเนาะแล้วก็น้ำจ้ะ น้ำนี่ไฟฟ้า ไฟฟ้านี่ก็ถ้าว่ามีเงินมีหยังก็ดึงเข้าน้ำหมู่ก็ได้อยู่น้ำพี่น้ำน้องก็บ่ได้มีบ่
บ่มีเลย
โอ้
ดึงน้ำหมูหมูกับบ่ให้แล้วน้ำหมู
บ่ซำ ซำมัน เสามันจ้อที่นะเฮาดึงลงมาในหยะจ้อที่ก็บ่แพงปานใดเนาะน้องหมูเนาะอ่าบ่แพงปานใดมันบ่คือแบบดึง
ห้าหกล้านนี่บ่
อืม
ธรรมดา
อ่ามันบ่คือแต่ดึงตะข่ายลงไปเองได้พี่น้องเนาะ อ่าธรรมดาสามัญ
ประมาณนี้แหละ
จักอยู่บ่ชื่อผู้มานั่งทายนี่ก็ได้
บ่จัก
บ่จักครับอืมชื่อต้าเด้อ
โดย
<laughs> เว้ากันจนเมื่อยพี่น้องจนสิเมื่อป้ากันเลย เนาะแต่ว่าคือทาง
จักดอกน้องตาหลานเอง
อืมแต่ว่าคือทางเขา อ้ายเพิ่นเนาะอ่าเที่ยวเข้ามาทางนี้ก็สิ แนะนำเขาอ้ายเพิ่นมาถ่ายน้ำโยอ่าก็สิบอกเพิ่มเติมอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่า ทางงานบ้านนาแพกตอนนี้ใช้มีแต่น้องมีแต่สาวอ้วนเนาะสาวอ้วนเนาะ
อ้วน
อ่าสาวอ้วน ก็เอื้อยจ้าที่ยังบ่สำเร็จน้องโม น้องโมนี่ก็ยัง สาบติดบานประตู ทาสี อ่า เพราะว่าผู้เดียวน้องโมเองก็ได้อ่าผู้ใหญ่เจ้าเดียวพี่น้องเนาะแล้วก็เอื้อยจ้า อ่าสาวอ้วน จากแลต่อมาก็สิเป็นแม่นี่จากแล
อืม
<laughs> สิพ่อนอ้อมเพื่อนนั่นล่ะคือไผเนาะเว้าคืออันมีตู้พันบ่ หือ
โอ้
บ่แม่นบ่ไผเนาะว่าว่าสิพ่อนอ้อมเพื่อนนี่เนาะ มีไอ้ตุงบ่วะ ลืมทวงแล้วว่าเราได้เฮือนแล้วโลด นี่ก็สิพ่อนบ่อ้อมเพื่อน
พ่อนั่นแหละลูก
เออเนาะสาธุซั่นเออให้ได้เฮือนนำหมู่แน่ อ่า <laughs> อืมอืมอืม
พอได้เฮือนน้ำมูกพ่อแล้วดีใจแหละ
อื มอ่าอ่าดีใจนำซั่นเนาะแต่ว่าได้อีหลีก็ได้
พอได้อยู่
สาธุแหละพี่น้องเอ้ย
พอได้ไผเข้าเฮือน น้ำก็เต็มที่แล้วไปหาบเอา
มันอ่ามันไกลเนาะ
มันไก่เลย สูบในช่างบาดาลเนี่ยนะเห็นกระตึกเลย
มีมีถังรวมอยู่ที่
นี่นะมันหักพืช
เออถังเล็กอะเนาะพืชได้
หักผู้หญิงดึงมาอยากได้เลย
ปลาโท
มันพืชเลย
อ่าอ่าอ่า
มันชัดขึ้นนะพอแล้วแล้วขอผู้คนต่ำเห็นบ่ถึง
<laughs> อ่ามันนักมันฝืดเนาะ
มันพืช
เอาเน้นๆก็คือเฮือนเราเนาะเราอยากได้เฮือนพี่น้องเลย อย่างอื่นก็ อ่าเพราะว่าเนาะ เพราะว่า เอาตัวใดตัวหนึ่งอ่าสะก้อนพี่น้องอันนี้คือสมมติว่ามี ผู้รักผู้นักอ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยได้เนาะอ่านี่ก็บ่แน่แหละ เพราะว่าเอาคลิปลงไปพู้นแหละ ไปใจคือจะได้เมื่อแล้วนะเด้อ
อืม
อืมโดยโดยโดย
โอ้ย
<laughs> อ่า น้องมูว่าเราเว้าบ่ค่อยเป็นได้พี่ฉันเนาะโอ้ยเราก็ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเลย ไปซะน้องมูเฮาเนาะไปเนาะสบายดีมาแล้วก็คือบ่พากันถ่ายแล้ว
อ่ามานาก่อน
มื้อหน้าก่อนโอ้ยเนาะ
ยังคือตั้งชื่อให้โยลูกนะ
ตั้งชื่อบักโย ลูกบัด
บัดอ่าหรือว่ามักงานพ่อละวงมาจักนี่
ย่านได้ยินเสียงเพลงจักมือจักอันนี่นะ
อ่า
เยาะจะคอนนนะ ว่าสิพอดก็บ่พอดเพราะได้แต่โยโยอยู่หั่น
<laughs> เนาะอืม อ่าชื่อโยเนาะ เอิ้นอ่าแม่บางเนาะหรือว่าแม่บางเนาะแม่บางหรือว่าแม่โยเนาะลูกชายเราลูกกกนั่นอ่าชื่อโยพี่น้องเนาะแต่ว่าเราน่ะชื่อบางบ่าวต้าเอิ้นเราแต่ไม่ตู้เนาะมามื้อหน้าสันผ้าเราใช้บ่แห้งแหละ เอาจังใดก็อ่าขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เปิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคือทางอ่าแม่เราก็ไปขอความช่วยเหลือจากน้องโมเนาะน้องโมก็ อ่าบ่จักความสิเฮ็ดคือกันแล้วน้องโมอะเนาะถ้าบ่มีผู้หลักผู้ใหญ่อ่า เอฟ ซี อ่าเพิ่นช่วยๆมาเนาะก็ได้แต่มาถ่ายคลิปแล้วก็เป็นกระบอกเสียงเนาะให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากสดอยากช่วยเนาะพี่น้องเนาะหากว่าอ่าอยากซอยอ่าอหย่างเราก็แล้วแต่เนาะเป็นข้าวเป็นน้ำพี่น้องเอ้ยเป็นไฟฟืนไฟฟ้าเราน้ำสร้างก็บ่ทันมีแต่ว่าที่เน้นๆที่หลักๆที่เราอยากได้ก็คือเฮือนเนาะพอได้เฮือนอ่าเป็นของเจ้าของว่าซั่นหากว่าเนาะอ่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยๆเข้ามากะอ่าสิได้อ่าลบลาวตาวคืนมาหาทางอ่าแม่เราอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบมุกขอบใจละลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย